รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สุริวิภา
Suggestion น้องกาน่าค่ะ ว้าวมาพร้อมกับลีลาการเต้น
ไปเต้น
นี
ของสองสาวสวัสดีคุณผู้ชมก่อนค่ะสวัสดี
่ สวัสดี
สวัสดีค่
ค่ะ
ค่ะ
ะ
นี่คือรายการสุริวิภาค่ะ ทุกคืนวันพุธเวลาสี่ทุ่มห้าสิบแบบนี้นะคะ พร้อมกับสองพลอยค่ะ
ใช่แล้วค่ะพลอยหอวังค่ะ
พลอยรัตนรัตน์ค่ะ
นี่ต้องบอกว่าเป็นสองพลอยที่เซอร์แสบแซบแต่แอบสวย
แอบสวย
พร้อมกับเรื่องราวที่คุณผู้ชมนะคะ จะได้รับแรงบันดาลใจจากรายการสุริวิภาแน่นอน และที่สำคัญสองพลอยมีเรื่องราว Exclusive ค่ะ เป็นเรื่องราวอะไร
วันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับของจิ๋วศิลปะงานจิ๋วจิ๋วค่ะพี่แหม่ม
อืม จิ๋วมาก
อ้าวว้าวที่เราเคยคุยกับคุณผู้ชม
อืม
ใช
ไว้
ใช่แล้วค่ะ
่แล้ว
นะคะ หลายคนเดาว่าเป็นพระเครื่องหรือเปล่า
อืม
อุ๊ย ไม่ใช่เลยผิดมากเลยค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่พระเครื่อง เราจะไม่พาไปดูพระเครื่องนะคะ
เราจะไปดูของจิ๋วค่ะ จิ๋วพี่แหม่มจิ๋วมาก
นี่ เหมือนต้องมันต้องใช้แว่นขยาย
เวลาเราดูเนี่ยเราดูด้วยตาเปล่าได้ไหม
โอ้ no
โอ้ไม่ได้ค่ะไม่
ไม่ได้
ไม่
ได้เลย
เลยค่ะ
สามารถ
ไม่ได้
ไม่
เลย
เลยค่ะ
ได้ค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมจะพลาดไม่ได้เด็ดขาดกับช่วง Exclusive กับน้องสองพลอยนะคะ ส่วนเรื่องราวของแขกรับเชิญในรายการสุริวิภาคืนนี้ ต้องบอกว่าเป็นผู้ชายคนไทยไปเปิดร้านอาหารไทยที่มีชื่อเสียงดังระดับโลกเลย ถ้าจะบอกว่าในวงการฮอลลีวูดเนี่ยรางวัลที่ที่ทุกคนรอคอยเป็นที่หนึ่งของวงการบันเทิงในฮอลลีวูดก็ต้องเป็นออ
อืม ออ
ออสก
สการ์
สการ์อืม
าร์
แต่ถ้าเป็นวงการอาหาร
อืม
ถ้าเป็นที่หนึ่งเลยเนี่ยเขาก็จะมีมิชลินสตาร์
ค่ะ
อืมมิชลิน
มิชลินสตาร์
ใช
มิชลินส่
อ๋อ
ต้องบอกว่ามีรางวัลมิชลินสตาร์เป็นรางวัลการันตีสำหรับแขกรับเชิญของเราในคืนนี้
ตาร์
ว้าว
อื มนะ
ติดตามให้ได้ค่ะ เพราะว่าเราจะทำให้คุณผู้ชมได้รู้ว่าเขาทำอย่างไรถึงมายืนอยู่จุดนี้ได้ มีชื่อเสียงระดับนี้ได้ พลาดไม่ได้กับรายการสุริวิภาค่ะ Suggestion ค่ะ
ปรากฏว่าเพื่อนๆก็คือแบบฮอตฮิตเลยต้องเอ็นเข้าวิศวะจุฬา เราก็เราก็เหมือนก็ตามตามเทรนด์ตามกระแสไปก็คือสุดท้ายก็ไปไปเรียนเป็นวิศวกรไฟฟ้า
อือฮึ
ไม่ได้มองเรื่องการทำอาหารเป็นธุรกิจแต่กลับมองเป็นอะไรที่ทำให้เรามีความสุข
อือฮึ
อันนี้ครับเพิ่มความเย็นให้เพื่อรักษาความเย็นของตัวไอศครีมนะครับเพื่อให้
อ๋อ เก็บความเย็นไว้ให้
ไม่ให้มันละลาย
มันเป็นเหมือนโชว์มากกว่าการมานั่งรับประทานอาหารนะคะคุณเลิศชัย
ใช่ครับ ก็ก็คือผมกับเฮนริกเราจะมองเกี่ยวกับเรื่องการรับประทานอาหารเป็นแบบเป็นคล้ายๆงานศิลปะอย่างหนึ่ง
ค่ะ
พี่หนุ่ยเขาไม่ธรรมดาพี่หนุ่ย
เขาธรรมดาที่ไหนล่ะ
ไม่มีคนทำได้อีกแล้วครับผมเชื่อว่าในโลกนี้ไม่มีใครทำได้อีกแล้ว
ไม่ตกใจจริง
นั่นนะคะ บ้า
ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการค่ะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรามาม่าแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อยไฮแคลเซียมชุดเครื่องนอนโลตัสรถยนต์นิสสันมาร์ชพรีเมียมเอาท์เลทโครงการริทึมคอนโดมิเนียมจาก เอ พี เครื่องปรับอากาศไดกินน้ำดื่มตราสิงห์โยเกิร์ตดัชชี่ธนาคารกสิกรไทยเปปทีนออริจินอลซอยเพปไทด์
สนับสนุนโดย รถยนต์นิสสันมาร์ช แลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อยไฮแคลเซียม ริทึมคอนโดมิเนียมอินโนเวทีฟลิฟวิ่งโดย เอ พี
เพราะฝนที่ตกทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราวเธอลำบากอะไรไหมเธอสู้ไหวหรือเปล่าอย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เธอยังมีฉัน อยู่ทั้งคน
สุดยอดมากค่ะกาน่าและ Suggestion ค่ะ เพลงนี้เป็นเพลงที่มีความหมายสำหรับแขกรับเชิญของรายการสุริวิภาคืนนี้ค่ะอาจจะหมายรวมถึงใครอีกหลายๆคนที่ได้มีโอกาสไปใช้ชีวิตในต่างแดนไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตในระยะสั้นหรือระยะยาวและด้วยความตั้งมั่นและด้วยความมุ่งมั่นของแขกรับเชิญในรายการสุริวิภาคืนนี้ค่ะทำให้เขาเป็นเจ้าของร้านอาหารไทยเดียวในโลกที่มีรางวัลระดับโลกการันตีนั่นก็คือรางวัลมิชลินสตาร์ค่ะรายการสุริวิภาคืนนี้ขอต้อนรับคุณเลิศชัย ตรีธวัชชัยวงศ์ค่ะ
สุริวิภา
เชิญค่ะ คุณเลิศชัยค่ะ เชิญค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่หนูแหม่ม สวัสดีครับ
แขกรับเชิญของรายการสุริวิภาคืนนี้เชิญนั่งเลยค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก ๆ ที่ให้เกียรติกับรายการสุริวิภา เพราะว่าเห็นว่าคุณเลิศชัยเองเป็นคนหนึ่งที่เดินทางเยอะมาก เห็นบอกว่าแต่ละครั้งที่ได้มีโอกาสมาเมืองไทยเนี่ยก็ไม่ได้มีเวลาอยู่นานเป็นเดือนอย่างนี้หมดสิทธิ์เลย
ครับผม อ๋อหมดสิทธิ์ครับเพราะว่าที่เดนมาร์กเนี่ยผมมีเอ่อร้านทั้งหมดห้าร้านฉะนั้นก็เลยปลีกตัวมาเมืองไทยแต่ละครั้งเนี่ยก็คือจะมาได้แค่จำกัดสั้นๆหนึ่งในนั้นคือร้านกินกินที่เราเปิดมาตอนแรกสุดเลยครับแล้วร้านที่สองนี่คือร้านเอ่อ
อือฮึ หนึ่งในนั้นคือกินกิน ค่ะ
Rice Market นะครับ
อือฮึ
ซึ่งเป็นแบบเอ่อ classic Thai cuisine
อือฮึ
แล้วร้านที่สามเนี่ยเป็นร้านขายติ่มซำก็คืออาหารจีน
ค่ะ
แล้วร้านที่สี่เนี่ยที่เราเปิดก็คือเป็นเป็นร้านเอ่ออร่อยดีเป็นแบบ take away
อือฮึรวดเร็วอ่าซื้อมาใส่กล่องแล้วก็กลับไปเลยไม่ต้องมานั่งเสียเวลา
ห่อกลับบ้านใช่ครับ ซึ่ง ซึ่ง ใช่ซึ่งเป็นร้านที่เราแบบเอ่อขยายกิจการมาจากร้านกินกินซึ่งมันเพราะว่ามันอยู่ติดกัน
อันนี้ครบห้าหรือยัง
ยังครับขาดร้านร้านสุดท้ายที่เพิ่งเปิดไปล่าสุดก็คือร้านขายเบอร์เกอร์ชื่อ Burger and Bun ครับ
อีกหนึ่ง อือฮึ แต่วันนี้เราติดใจที่จะคุยเรื่องราวของร้านกินกิน
ครับผม
สำหรับร้านกินกินเองเนี่ยได้ได้รางวัลมิชลินสตาร์มากี่ปีแล้ว
เอ่อประวัติคร่าวๆของร้านก็คือหลังจากที่เราเปิดเดือนกันยาปี สองพันหก เนี่ย
อือฮึ
แล้วภายหลังจากนั้นแค่สามเดือน
ค่ะ
ก็คือทาง Michelin Inspector เขาก็มาตรวจ
ค่ะ
แค่สามเดือนเขาก็มาแล้วซึ่งจริงๆมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่อยู่ดีเขาจะมาเพราะว่าเราไม่สามารถไปเชิญเขามาได้เพราะเขาเอ่อเราเราไปใช้เงินจ้างเขามาก็ไม่ได้ด้วยเขาจะมาของเขาเองเขาจะดูเขาจะดูตามเมืองต่างๆว่าเมืองไหนน่าสนใจที่จะที่จะไปทดลอง
ค่ะ อือฮึ อือฮึ ค่ะ
แล้วเขาก็จะดูอีกว่าพอไปพอเขาเลือกเมืองนี้แล้วเขาก็จะดูว่าร้านไหนเป็นร้านที่กำลังฮอตฮิตกำลังดัง
คือเขาจะไปทั่วโลก ซึ่งไม่มีไม่มีใครในโลกนี้หรือว่าร้านไหนจุดไหนของแต่ละประเทศจะทราบล่วงหน้า
ใช่ครับ ใช่โดยโดยโดยทั่วไปเนี่ยจะไม่รู้ว่าเขาจะมาเขามาคือหลังจากนั้นแค่หกเดือนเนี่ยหนังสือมิชลินเนี่ยเล่มนี้เนี่ยนะครับมันจะออกวางแผงทุกปีปีละหนึ่งครั้ง
ค่ะ อือฮึ
อย่างอย่างที่ที่เดนมาร์กเนี่ยมันจะวางแผงเอ่อปีละหนึ่งครั้งเฉพาะเดือนมีนาเท่านั้นฉะนั้นเนี่ยตอนที่เขามาเดือนกันเอ่อเขามาเดือนประมาณเดือนธันวาแล้วหลังจากนั้นอีกสามเดือนก็วางแผงเขาก็แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเอ่อเราได้
ค่ะ
Rising Star ไปก่อนเพราะว่าเรายังเป็นเอ่อคล้ายๆเป็นเอ่อดาวรุ่งร้านดาวรุ่งเป็นร้านน้องใหม่ที่เพิ่งเปิด
อือฮึ อือฮึ
เขาก็ยังไม่มั่นใจในเอ่อในในคุณภาพของเรา
ค่ะ
ว่าจะว่าจะดีตลอดหรือเปล่า
อือฮึ
เขาก็เลยบอกว่าให้รอสักหนึ่งปีก็คือเหมือนประมาณว่า
เหมือนเขาก็จะรอดูคุณภาพ
ใช่รอดู แล้วเขาก็กลับมาตรวจอีกเขาก็กลับมาตรวจอย่างน้อยปีละสองครั้งแล้วพอเขากลับมาตรวจแล้วเขาเห็นว่าอ่าเราสามารถ รักษาคุณภาพของอาหารไว้ได้ตลอดเวลาเขาก็เลยสุดท้ายเขาก็เลยตัดสินใจให้เราหนึ่งดวงเต็มที่เดนมาร์ก
อือฮึ เพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวแทบทั้งหมดเนี่ยจะต้องมี
ใช่ เขาจะส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เขาจะใช้
คู่มือเขาเรียกว่าคู่มือในการกินการเที่ยวแต่ว่าอันนี้จะเป็นคู่มือในการกินเลยแหละโดยตรง
คู่มือ ใช่ครับ ใช่ครับถูกต้องครับ ที่ขลังมากครับเพราะว่าประวัติของมันมาเนี่ยมิชลินเนี่ยจริงๆมันคือบริษัทยาง
<laughs> นั่นน่ะสิคะ
ใช่ครับบริษัทเดียวบริษัทยาง แต่ทีนี้พี่พี่น้องสองคนที่เขาตั้งบริษัทยางเนี่ยเขาเขาก็ฉลาดนะครับคือเขาอยากจะคิดหาวิธีให้คนออกเดินทางเยอะๆเขาก็เลยทำหนังสือคู่มือไกด์
แต่
แนะนำร้านอาหารแนะนำโรงแรมแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวออกมา
ค่ะ
เเริ่มต้นคือปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยครับ
อืม
แล้วแล้วตอนแรกๆเนี่ยเขาแจกฟรีพี่หนุ่มแม่ม แจกฟรีเลยครับ
อันนี้เป็นทั้งร้านอาหารแล้วก็โรงแรมแต่แต่ปัจจุบันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่แจกฟรีแล้วใช่ไหมคะ
เดี๋ยวผมจะอธิบาย ครับ อ๋อไม่ใช่ครับเพราะว่า ยี่สิบ ปีแรกเนี่ยที่เขาแจกฟรีเนี่ยเขาก็เหมือนกับว่าเออให้ให้ให้ไปลองทดสอบดูอะไรเงี้ย
อือฮึ
แล้วปรากฏว่ามีวันหนึ่งเอ่อทางเจ้าของมิชลินเนี่ยเขาเห็นว่าเออทำไมหนังสือของเขาไปตั้งแบบ ดูไม่ดีตั้งเป็นแบบกอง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 อยู่ตามเอ่อ
ก็ของแจกอ่ะ
อยู่ตามอยู่ตามอู่รถยนต์อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเขาบอกเออมันดูไม่ดีเขาก็เลยพอเริ่มปีเอ่อคศหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ดเขาก็เริ่มคิดเงินแล้วเขาก็ทำออกมาเป็นแบบเป็นรูปเป็นร่างที่ดูสวยงามอย่างเงี้ยครับ
<laughs> อือฮึ อือฮึ อือฮึ
แล้วปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก เขาก็เริ่มแจกดาว
อ
แต่ตอนแรกเขาแจกดาวแค่ดวงเดียวก่อน
ื ม อือฮึ
แล้วหลังจากนั้นถัดมาอีกสี่ปีปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเขาก็เริ่มแจกดาวสองดวงสามดวง คือเต็ม
อ๋องั้นแสดงว่ามีดาวมากกว่าหนึ่งถูกไหมคะ
ถูกต้องครับ
ร้านอื่นเนี่ยสามารถที่จะมีได้สองดาวสามดาวมากสุดกี่ดาวคะ
ใช่ครับ มากสุดสามดาวครับคำคำนิยามของเขาก็คือถ้าได้หนึ่งดาวเนี่ยคือหมายถึงว่าร้านอาหารของคุณเนี่ยเป็นร้านอาหารที่ดีดีและน่าสนใจในสาขาของคุณ
อือฮึ
อย่างกินกินเนี่ยเขาก็คงมองว่าร้านกินกินเป็นร้านอาหารที่ดีและน่าสนใจในสาขาของอาหารไทย
อือฮึ
แล้วถ้าเกิดยูได้สองดาวถ้าสมมติร้านอาหารที่ได้สองดาวขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะในนิยามของของมิชลินเนี่ยเขาก็จะบอกว่ามันคือ
ค่ะ
worth a detour
อือฮึ
ซึ่งแปลว่ามันเหมาะสำหรับการที่แวะไปทานถ้าเกิดสมมุติยูมีโอกาสได้ไปเที่ยวนะเมืองเมืองนั้นเนี่ย ยู
ก็น่าจะลองไป
น่าจะลองแวะไปทานใช่ครับ
อือฮึห้ามพลาดห้ามพลาด
ห้ามพลาด แล้วถ้าเกิดได้สามดาวเลยเนี่ยคือแบบเจ๋งจริงๆคือแบบดีมากๆเนี่ยมันจะหมายความว่าเป็นแบบ คำนิยามของเขาคือบอกว่า worth a journey
อือฮึ
คือเหมือนกับประมาณว่าบางคนมันมันมันคุ้มค่านะสำหรับการตีตั๋วเครื่องบินจากประเทศหนึ่งไปอีกประเทศนึงเพื่อไปทานอาหารร้านนั้น
อันนี้คือสามดาว
ใช่ครับ
หนึ่งดาวในโลกนี้เนี่ยกี่แห่ง
มันมีทั้งหมดประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ร้านทั่วโลกครับ
เราตอนนี้เนี่ยอยู่ในหนึ่งพันหนึ่งร้อยล้านทั่วโลกซึ่งเป็นร้านอาหารไทยร้านเดียว
เป็นหนึ่งในนั้น ใช่ครับ ครับผม ใช่ครับ
นะคะอ่ะถ้าเป็นสามดาวล่ะ
สามดาวเท่าที่ผมไปทำ research มาช่วงนี้เอ่อจะมีอยู่ประมาณแปดสิบล้าน แปดสิบ ร้านทั่วโลก
ถือว่าน้อยนะ
น้อยมากครับ
ห่างกันเยอะนะคะพันพันกับหนึ่งร้อยนี่ก็ถือว่าถ้าทั่วโลกนะคะถือถือว่าน้อย
ห่างกันเยอะครับ ครับผม ครับผม
โอ้อันนี้ทุกคนถึงอยากได้
ครับผม
คุณผู้ชมคงจะได้รู้เรื่องราวของคำว่ามิชลินสตาร์แล้วก็รู้ที่มาที่ไปแล้วว่าทำไมกินกินถึงได้ได้หนึ่งดาวถ้างั้นขออนุญาตย้อนกลับไปในวัยเด็กของคุณเลิศชัยดีกว่าว่าเป็นเด็กที่เติบโตมายังไง
ครับผมในวัยเด็กผมเป็นเอ่อเป็นลูกคนไทยเชื้อสายจีน
ค่ะ
คือเอ่อโตมาจากโรงเจอยู่แถวเยาวราชนะครับ
อือฮึ
แล้วที่จำความได้เยอะๆคือคุณพ่อคุณพ่อเป็นนักทานเป็นนักชิมคุณพ่อชอบสรรหาของกินครับ
อือฮึ อร่อยอร่อยเยาวราชแล้วของอร่อยเต็มเลยอ่ะ
อร่อย ตลอดแล้วคุณพ่อจะรู้ว่าเอ่อก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาร้านไหนอร่อยใช่หรือโจ๊กหมูที่ไหนหรือก๋วยจั๊บต้องร้านไหนอะไรอย่างเงี้ย
ต้องที่ไหน อือฮึ ต้องร้านไหน ความทรงจำนั้นอยู่ไหมอ่ะ
ยังอยู่ครับอยู่ก็ยังอยู่ตลอดเวลากลับมาที่เมืองไทยทุกครั้งก็จะต้องไปแวะทานร้านพวกนั้นนะครับ
แล้วคุณแม่ล่ะคะ
คุณแม่ก็เป็นคนที่เก่งมากในเรื่องการทำอาหารแต่เสียดายที่เอ่อคือคุณแม่เนี่ยจะมีทุกวันวันอาทิตย์ซึ่งเป็นวันหยุดที่ไม่ต้องทำงาน
ค่ะ
คุณแม่เขาก็จะทำกับข้าวทุกวันอาทิตย์ตั้งแต่เช้าเลยคุณแม่จะตื่นเช้ามากตื่นหกโมงเช้าแล้วก็จะไปจ่ายตลาด
อือฮึ ค่ะ
ส่วนผมก็จะตื่นเจ็ดโมงตื่นเจ็ดโมงเช้าจะมาดูการ์ตูนไม่ได้มาช่วยนะครับ <laughs> จะมาดูการ์ตูน
<laughs> นึกว่ามาช่วยทำกับข้าว
จะมาดู ผมจะมาดูการ์ตูนกับพี่ชายอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วสุดท้ายคุณแม่เขาก็นั่งสับหมูสับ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 เขาก็เขาก็จะเรียกแอดมาช่วยหน่อยอะไรเงี้ยครับผมผมก็จะต้องไปช่วยก็จะได้เรียนรู้การสับหมูสับของเขาว่าต้องปรุงยังไงให้อร่อยอะไรเงี้ยใส่น้ำปลาหมักกระเทียมอะไรของเขาเราก็เราก็เรียนรู้ตรงนั้นมาบ้างแล้วก็เขาก็จะชอบทำเอ่อแกงจืดแกงจืดเต้าหู้ไข่ใส่วุ้นเส้นแล้วจริงๆอันนั้นก็คือเป็นของโปรดไปเลยเด็กในร้านที่กินกินเนี่ยรู้เลยว่าถ้าคุณเลิศชัยเข้าร้าน
ค่ะค่ะ อือฮึ อือฮึ ถ้าคุณเลิศชัยเข้าครัวต้องเป็นเมนูนี้จริงเหรอ
เต้าหู้ไข่ครับ ครับผมอันนี้เป็นอะไรที่ชอบมาก
ว้าว คือได้มาจากทั้งคุณพ่อ
และคุณแม่
แล้วก็คุณแม่ด้วยอ่ะหลังจากนั้นแล้วเติบโตมาเป็นเด็กแบบไหนมีความฝันว่าอยากเป็นอะไร
ครับ คือเป็นเด็กที่เรียนค่อนข้างดีเพราะตั้งใจเรียนตลอดเลยแล้วก็จะได้ที่หนึ่งบ่อยมากแล้วก็ความฝันก็คือก็คือเป็นเป็นคนที่โตมาจากครอบครัวเชื้อสายจีนก็เป็นชอบทำการค้าขายก็จะมองว่าเอออยากเป็นเจ้าของธุรกิจโตมาวันหนึ่งอยากจะมีร้านค้าสักร้านอะไรเงี้ยแต่ยังแต่ยังไม่รู้ว่า
ค่ะ อือฮึ ภาพร้านค้าอันนั้นมันมันเป็นร้านอะไรมันชัดเจนแค่ไหน
มันไม่ใช่ มันไม่ชัดเจนมันไม่ใช่ร้านอาหารเลยที่ตอนนั้นที่มองเพราะยังเด็กมากก็คือไม่เคยไม่เคยคาดฝันว่าจะจะมามีร้านอาหาร
อือฮึ ค่ะ
ไม่ได้คิดตรงนั้นและอีกอันหนึ่งที่อยากทำมากๆคือเป็นคนที่ชอบนับเงินก็เคยคิดว่าอยากจะทำงานแบงก์อะไรเงี้ยแต่ตรงนั้นก็ไม่ได้ไปแต่จริงๆแล้วสุดท้ายคือพอเรียนม.ปลายเนี่ยเข้าเข้าเรียนม.ปลายที่สวนกุหลาบเนี่ย
ค่ะ
ปรากฏว่าเพื่อนๆก็คือแบบฮอตฮิตเลยต้องเอ็นเข้าวิศวะจุฬาเราก็เราก็เหมือนก็ตามตามเทรนด์ตามกระแสไปก็คือสุดท้ายก็ไป
อือฮึ